คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้ตัวอักษรของเรานะครับเป็นนีออนอย่างนี้ครับ ทำไงไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับผมพิชจาก iPitch Channel นะครับวิธีการทำตัวอักษรที่เป็นแบบนีออนเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับใช้ตัว Title ธรรมดา Basic Title แล้วก็ใช้วิธีการแต่งสีเอานะครับซึ่งผมจะมาบอกวิธีการทำแล้วกันครับว่าปรับแต่งยังไงนะครับให้ตัวอักษรเนี่ยมันออกมาเป็นอย่างในตัวอย่างนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปใช้ทำเป็นพวกซับไตเติลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มาที่หน้าจอนะผมก็ลากฟุตของผมลงมานะครับเป็นตัว intro เข้าบทเรียนอันนี้นะครับทีนี้นะครับ เราก็กด Ctrl T เลยนะครับมันก็จะสร้างตัว Basic Title ขึ้นมานะครับ ก็ใช้ blade นะครับตัดนะครับ เอาความยาวเท่าที่ เพื่อนๆต้องการนะครับทีนี้นะครับตัวอักษรเราก็จะเป็นเขียนว่า title อย่างนี้นะครับพอย้ายที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาปรับตัวอักษรนะครับก็ อย่างเช่นอันนี้นะผมขอพิมพ์เป็น ชื่อช่องนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ตรง face นะครับให้เราติ๊กออกไปเลยนะแล้วก็มาติ๊กที่ outline แทนนะครับ ทีนี้ outline เนี่ยมันก็จะให้เลือกสีนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับ ของผมก็เอาเป็นสีส้มอันนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊ก glow ข้างล่างนี้นะครับ กดโชว์ตรงนี้นะ แล้วก็สีเนี่ยก็เอาเป็นโทนออกส้มๆนะ แล้วก็มาปรับเบลอนะครับดันออกมา radius นี่ก็ให้มันกระจายออกมานะครับ ทีนี้นะครับก็มาปรับไซส์มันอีกนิดนะครับ มันก็จะเรืองแสงประมาณอย่างนี้เลยนะครับ เอาพิมพ์ผิดนะครับโทษที Studio ใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้นะมันก็ยังเป็นแบบทึบๆเนาะ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็เอา underwater นะครับแล้วก็มาที่แถบ Effect นะ พิมพ์ไป underwater นะครับ ลากมาวาง แล้วก็ปรับเหมือนคลิปเก่านะครับผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ตัวคลิปเก่าเนี่ยก็คือ ปรับ reflection นะครับให้อยู่นิดๆหน่อยๆพอนะครับกระดุกกระดิกนิดเดียวประมาณ12ก็ได้นะ โอเคเอาประมาณนี้นะ อันนี้นะครับมันก็ยังแบบเป็นแบบทึบๆอยู่นะครับเราก็มาแต่งตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตรงเลื่อนมาตรงแถบที่เป็น movie อันนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นตรงเป็นโหมดนะครับคลิกมาเป็น สกรีนนะครับ โอเค ตัวอักษรของเราก็จะแบบ เหมือนมีความ คล้ายๆว่ามันจะมองทะลุผ่านเนี่ยครับ ลองซูมเข้าไปตรงเสื้อตรงนี้นะครับ นี่นะ ปึ๊บ นี่ครับ มันจะมีแบบ คล้ายๆว่ามัน เรืองแสงทะลุผ่านประมาณนี้แหละนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็ทำให้ ได้ตัวไตเติลที่มันแบบเป็นเรืองแสงนะครับ ซึ่งเราก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีอื่นเราก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะ นี่อันนี้นะ จะเอาเป็นออกโทนเหลืองหน่อย อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไปเลือกสีที่มันดูตัดกันนิดนึงนะครับ จะอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะดูแบบ เหมือนเป็นนีออนอยู่ข้างในแล้วก็ปล่อยแสงเรืองๆออกมานะครับ เนี่ยครับ ปรับมากปรับน้อยเนี่ยก็ไปปรับตรง radius เอานะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ถ้าใครใช้บ่อยๆนะครับ ก็สามารถเซฟเป็น preset ของเราได้นะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรง Text Inspector นี่นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงข้างบนตรงนี้นะครับ จิ้มลงมา แล้วก็กด save อันนี้นะครับ all format แล้วก็ appearance attribute นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ บอกว่าเป็นนีออนส้มนะครับ ผมก็เซฟไว้ปึ้ง เวลาครั้งหน้าเนี่ย ถ้าเรามาใช้เราก็แค่คลิกเลือกตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสไตล์นี้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอันใหม่นะครับ กด Ctrl T นะ ตึ้ง ได้อันนี้มานะ แล้วเราก็มาเลือกข้างบนตรงนี้ Neon Orange เห็นไหมครับ ออกมาเลย ก็แค่เลื่อนจัดตำแหน่งแค่นี้เอง เรียบร้อยครับ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ